ตัวนั้นเขามากับที่
สีชมพูของอัญญา
อันนี้เขามากับ
เหรอ อันนี้ถูกแล้วคนละชุด
คุณแตงบอกว่า
แต่ที่ขอนแก่นมันอยู่ด้วยกัน
ทันไลฟ์กลับไปทำงาน
นี่ไง
ใคร
<laughs> ป้าปุ๊กมีคนถามว่าปีนี้ป้าปุ๊กรับเบี้ยคนชรายังคะ
ขาขาขา
คนถามคือใคร
ใกล้แล้ว
แทยี่
ตัวนี้
อยู่ไหนแล้วที่ลูกต้องให้อภัยยัง
ใช่ไหมคะ ตัวนี้เยอะ
ไป
อ๋อวางไว้ข้างบน
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อมันเป็นแม่เหล็กเนาะอ๋อ
อ๋อแม่เหล็กโอ้โหเฮ้ยตัวนี้นี่เจ๋งนะ
เราก็ว่าทำไมมันติด ตัวนี้อันนี้ของตัวนี้ของอันนี้นี่
คุ้ม
ตัวนี้ของอันนี้
แชะ ตัวนี้ดูไม่ดูเลยไม่มีอะไรเลย
ใช่ เอ้าแล้วเราไปทำอะไรตรงนั้นปะคะตรงนั้นอะ
ตัวนี้น่ารัก เฉย ดูแบบมีอะไรอ่ะ
มีออยเอากล่องไอถุงกันชื้นไปทำอะไรต่อเสียดายทิ้งไปเอาไปใส่กล่องรองเท้าไงเธอไม่เอาไปใส่กันเหรอ เอาไปใส่ในกล่องในรองเท้าแล้วก็ตามตู้อะไรอย่างเงี้ยตู้ลิ้นชักใส่เอกสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อไม่พังอันนี้ไม่ได้พังอันนี้เขาทำให้มันเป็นรูอย่างนี้รูมันเป็นลายอย่างนี้ ไม่ได้พัง ให้ดูอายาสิ
ไปวิ่งดีกว่า จบแล้วนะจบการไลฟ์แค่นี้
อุ้ยอุ้ยระวังตกระวังตกไอ้อ้วน
ไปก่อนนะ
เชิญ ไปอัญญาลง อัญญาลง ไม่ใช่อัญญาลิงแล้วอัญญาลง ไอ้วับก่อนเบบี
นี่ หนักไหมคะ นี่อัญญากล่องเบเบ้
อย่าเพิ่งไปนะมัมมี่กำลังจะบอกเลย
บ๊ายบายทุกคน
เดี๋ยวหลานนอนแล้วค่อยไปก็ได้เธอ เธอไปไหนปะล่ะ
ไม่ได้ไป
อันนี้คือเห็นใครเนี่ยเห็นเธอกับอัญญานะ
ใช่
อัญญาถืออะไรน่ารักจ้ะ อะไรคะลูก ของอะไรอ่ะอะไรอ่ะ ที่ทำงานถืออะ ทำไมมันกลมๆอ่ะ ของดีมูเหมือนกันเหรอ
ดีโม่เป็นไดโนเสาร์
อ๋อเหรอ
เธอเคยดูไหมล่ะ ถ้าเธอเคยดูเธอจะรู้ว่ามันคืออะไร
อืม
มันคือยานอวกาศ
เบาๆสิคะเดี๋ยวแตกลูก
ที่เขาอะเอาไป
เบาๆเบาๆทำไงเบาๆ
เข้าไปในยุคไดโนเสาร์มันก็ตกแล้วมันก็แตก เครื่องบินตกอะเครื่องบินตกอะมันก็มีรอยแตก
อาหารภูเก็ตอร่อยไหมอร่อยมาก
B B B B
ร้านอะไรนะบูลิมชาบูบูลิมใช่ไหม
อ๋อ
要说你，
ก็ดี เป็นชาบูแบบ
说说海，
ดีอะแล้วเป็นมีน้ำต้มยำนะถ้าใครชอบกินต้มยำแนะนำร้านต้มยำเขาหม่า
หม่าล่าก็เลิศ
คือนี้เหรอ
ล่าก็ดีต้มยำเขาก็ดีต้มยำแบบต้มยำจริงๆไม่ใช่ต้มยำแบบจืดๆอะ
โอ้ยคน
อ๋ออันนี้เปล่าวะที่รอบที่แล้วเราจะไปกินแล้วเราไม่ได้กิน
น่าจะใช่
ใช่ไหมที่ภูเก็ตอ่ะ
ไม่ใช่ อะไรนะพี่วาทำอะไรเมื่อกี้พี่วาทำอะไร
เออเมื่อกี้เธอทำอะไรกับฉันวะไอ้วะ
เมื่อกี้พี่วาทำอะไรไหนทำใหม่สิ
พี่วาทำอะไรกับปะปุ๊กชอบเลยว่ะไอ้คนที่ชอบหูฟังว่ะ
ชอบหูฟังแล้วทำไงต่อ เมื่อกี้เหมือนเขาหันไปแบบชูกูด
อืม
มันถือข้าง ออกไม่ถูก
ใส่ให้ไหมคะ
เก่งค่ะโอ้โหเป็นแบบนี้ลูก
มันมีทำคลิปร้านอาหารภูเก็ตมาไหมทำมาค่ะเดี๋ยวรอดูได้เลยวันเสาร์วันศุกร์นี้1คลิปแล้วก็ศุกร์หน้า1คลิปนะคะด้วยความที่แบบเราถ่าย ตลอดเวลาคลิปยาวมากเอาคิดว่า EP นึงน่าจะมีชั่วโมงนิดๆ
ใส่ยังไงใส่ยังไง
ใช่สิวะ
ข้างนี้เหรอคะ
ที่คราวที่แล้วเราไปอ่ะ
ไปให้แบบนี้ใส่ให้ปะ
มีพังงาด้วยมีภูเก็ต
มีภูเก็ตด้วยมีปะ มีภูเก็ตกับพังงา2ที่
เหมือนจะใช่ดิที่ตอนนั้นเขาถามว่าจะเอาน้ำอะไรแล้วเราก็ไม่ได้กินไงมันไม่ทัน
บุฟเฟ่บุฟเฟ่ เหมือนกัน
เมื่อครั้งที่แล้วอ่ะ
ไม่กลับหนักเหมือนกันนะเนี่ย
ตุ้งตุ้งตุ้งไม่นะครั้งนี้
อืม
ไม่ร้านนี้ตั้มเพิ่งแนะนำครั้งนี้เอง
แต่ให้เขาโทรแบบ
เอาเหรอ
แต่ครั้งที่แล้วก็เหมือนเนี้ย
อืมเหมือนครั้งที่แล้วที่แบบเหมือนจะกินบุฟเฟ่ต์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วบอกว่าไม่ทันแล้วให้เลือกน้ำฉันเอาไปฝันกันอยู่เลย
ไม่ทันก็เลยไม่ได้กิน แล้วก็ไม่ได้กิน
เอาไปฝันเลยเหรออยากกินขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้ว่าบอกว่าอะไรวะ
ไปก่อนที่แบบเอาไว้สั่ง ตักตักตัก
อืม
กินยัง
กลับมา
คุณธัญญาบอกว่ามาพัทยากันค่ะ
มาหมู
ถ้าพัทยาเราจะต้องไปพักที่อมารีเพราะว่าตอบโจทย์มากห้องแบบ
ตอบโจทย์ครอบครัว
ห้องดีห้องเลิศ
อลังการคำว่าอลังการก็คือมันแบบ มันเหมาะสำหรับครอบครัวฉันมันมีแบบ2ห้องนอนมี living มีอะไรอย่างเงี้ย เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดกับลูกแล้วมันถ้ามันต้องนอนแยกกันไปไกลๆอ่ะจะรู้สึกแบบว่าไม่ได้มันต้องอยู่ใกล้ๆกัน เอาอะไรคะ
ไปก็ไม่รู้ดูทางก็รู้แล้วนะว่าไปทางไหน
อืม ไก่เปรี้ยวอ่ะทำด้วยว่ะ
เอ็นดูป้าปุ๊กกระโดดมากค่ะ เรียกว่ากระเพื่อมดีกว่า จุใจมากค่ะจะรอดูแล้วจะรีบปั่นวิวเป็นกำลังใจให้ลงทุกสุขเลยขอบคุณนะคะ
อ๋อเอาไงเอา
ถามแม่ได้บอก
อุ้ยอายาลิน ไม่พักเที่ยงแล้วอิ่มใจเจ้าอัญญาหญิง
เข้าไปได้เข้าไปได้ดี
ทานข้าวไปแล้วก็ดูอัญญาไปได้นะคะ เพื่ออรรถรสเอ้ยหนูอย่าเล่นอย่างนี้ลูกเดี๋ยวมันหนีบนิ้ว ลงไป
ว้าว
พี่วานไม่เล่นค่ะ
ไป
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวหนีบนิ้วม่วงเลยนะ
กินข้าวมาอร่อย
น้อง
เห็นแบบไปลงรูป
เออก็อร่อยดีนะ ร้านในเดอะปาร์ค บ้านอะไรไม่เอา
นี่ไงไป นี่ไงไป
งั้นเนี่ยบ้านเราอยู่เนี่ย
นี่ไงไป ไม่ใช่บ้าน
เล่นไม่ได้แต่ก่อนประตูนี้หนักมากนะเดี๋ยวนี้มันหลวม
นี่ไงมาดู
เล่นบ่อย
เพื่อนเพื่อนบอกว่า ไอ้ตรงนั้นเป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วง
ตรงไหน
ที่แผ่นดินทรุดอะ บริหารงานโดยอิตาเลียนไทย
อะไรไปไหนอะ
หรอมันแบบคอซ้ำกำซัดนิดนึงนะ
ก็เพื่อนฉันก็ทำรถไฟฟ้า แต่ว่าแต่นี่เป็นผู้
เติมอัญญาแล้วอิ่มแล้วค่ะ อัญญาจะมากมาก
ไม่สมัยเรียนประถม
อ่ะ ทุกคนมามิคิดว่าเราจะหยุดการไลฟ์กันตั้งแต่ตอนนี้ เนาะ เจอกันวันเสาร์ กำลังทานข้าว ดูไปด้วย อันโอ้ยอัญญาเดี๋ยวมันหนีบนิ้วลูก
พอแล้วลูก
พอแล้วเดี๋ยวมันตกรางขึ้นมานะอัญญา วิ่งหนีไป รอยาดมอยู่นะคะ
กระปุกละ500
ฉันได้ไปถาม งง
อันนี้ตัวอะไร ไอ้ปลาปักเป้าไหมอันเนี้ยปลาปักเป้าอ่ะภาษาอังกฤษอะไรนะ
พี่จัง
ใช่เหรอปักเป้าอ๋อเออปักเป้า
ต้องถามใช่ต้องถามน้องพี
ไหนขอมามีดูหน่อย
ปักเป้าปักเป้ามันจะยากไปหน่อยหนึ่งลูก
เดี๋ยวมามีหาให้ปลาปักเป้าภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
อันนี้อะไรคะอ่ะถามสิพี่แม่ทิพย์อันนี้อะไรคะ
แม่ทิพย์ค่ะ
ไม่ค่ะ
อันนี้ตัวอะไรคะ มันน่าจะคือตัวอะไรลูกไหนลองดูสิ
กุ้ง
เออ
อ๋อกุ้งไงไม่ใช่ปูเหรอลูก
บอกก็ว่าน่า จะกุ้งนะไม่น่า
มันมีหูอะลูกเดี๋ยวนะ
Puffer ปลาปักเป้า
ระวังค่ะเดี๋ยวตก
อันนี้ Puffer
ปู this one a crab crab นี่ this one crab
ใช่เหรอ
yes sir นี่ crab
หรอ
นี่ไงเนี่ยเพราะมันมีแค่นี้
ออโตปูใหญ่คือออโตปู
octopus อีกแล้ว no นี่ไงเห็นไหมมันมี
อ๋อ
อันนี้อะไรนะคะอายา
นี่ไงตามเขา
เออเออ
อันนี้อะไรนะคะ
นี่ไง
อายาอันนี้อะไร
ปูที่อยู่ในหอยอะเนี่ย
มากระเบน
ปลากระเบนภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ
ดิเม
Stingray
Stingray
และอันนี้คะ
บัมบับเบิ้ล
ปลาเป้าภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ
บับเบิ้ล
Puffer
บับ
Puffer
บับเบิ้ล
ไม่ต้องไปเรียนแล้วเหรอเราเก่งแล้วเนาะน้องอัญญาเนาะ
เออตัวสีเขียวหายไปแล้ว
ใช่ไหมคะ
คุณเบิร์ตบอกว่าไปได้เลยค่ะซื้อมาแล้วค่ะมีโอเคโทรไปจองก่อนได้ค่ะบางวันอาจจะไม่พอโหขนาดนั้นเลยเหรอ เวลาไปซื้อคนเยอะไหม
มันไม่ใช่กุ้งใช่มันคือแครบจริงลูกมันแครบ
กำเงินอะไรคะพี่ออยทองนั่งเงินใช่เงินทองนั่งนั่นแหละ
รถอยู่ที่กระเป๋า
แฮยี่บอกว่านั่นคือเทมปุระ
หิวหรือเปล่าเราอ่ะ เอา เซซามิ
ป้าปักเป้าคือป้าปุก
ไหนพองตัวสิ
ใช่ไม่ต้องพองตลอดเวลากูอ่ะอุ้ย
ไปทาของ
ไม่ใช่
เยอะ
น่ารักอ่ะเอาไปติดตู้เย็นไปอายาไปติดตู้เย็นไปลูก
โอเคเอาไปติดตู้เย็น
อ่ะค่อยๆลงดีๆก่อนลงดีๆก่อนแล้วลงดีๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหยิบอ่ะมามีเอาไว้ตรงนี้ใกล้ๆอ่ะแล้วลงดีๆก่อน
น่ารักจัง
อ่ะเอาไปติด
เซซามิสตรีท
อ่ะอายาเอาไปติดนะ อ่ะมาเอาอีกมาเอาอีก
แล้วอันนี้คือทำอะไรได้
อ่ะมาติดอีกเอาหยิบนี่อ่ะ
สีโหด
มันเอามาจากไหนอะเดี๋ยวจะไปติดฉันจะซื้อไปติดตู้เย็นที่บ้านให้
น่ารักเนอะ
อืม
ซื้อไปติด
น่าจะ
ยังไม่ ยังจะสะสมอีก
我要。
นี่ไงอยู่นี่ค่ะ
มันของญี่ปุ่น
เต็มแล้วนี่ น่ารักดีนะอันนี้ดี อุ้ย
แปะดีๆค่ะลูก
เออฉันว่าอย่างนั้นแหละ นี่นะโบทำถูก
อัญญา อุ้ย
ข้างไหนวะโบ
ใช่เขาฟังเพลงอยู่
ข้างไหนวะ
เขาฟังเพลงให้พี่เป็ดฟังเพลงสิลูก
เขาฟังเพลงอยู่เรายุ่งไม่ได้สิเขาฟังเพลงนี้อยู่ My Little Soda Pop ใช่ไหม
อ๋อนี่เห็นแล้ว อะไรล่ะคะลูก
อยู่ไอดอลไงอ้าวเขาฟังเพลง ฟังมั้งเหรอตื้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 อ
อ่ะเปิดอ่ะเปิดเปิดแล้วเธอมาป๊อปสิ
ที่แฟชั่นงานอะไรคะเป็นออกบูธขนมเลอเดสตินค่ะ
ใครไม่สะดวกก็ซื้อออนไลน์กันได้
ใช่ใช่สามารถสั่งออนไลน์
ทุกช่องทางที่หมดเลยค่ะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวนี้มันบังคับเหมือนให้ส่งเร็วซะส่วนใหญ่
ปักแหวะ
หรอแล้วเขาทำทันเหรอวะ
น้องบัวบอกไม่รู้
มีขี้มูกไหมไม่มี
เพราะ
มานี่มา
ปกติ
เอาเช็ดขี้มูกมาแล้ว
เขาจะ
ปิด
ปิด ใน
ทั้งทุกช่องทางทั้ง
ช็อป
TikTok ทั้ง
เออ
Shopee ทั้งอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวรอบนี้ไม่รู้เหมือนกัน ว่าปิดไหม
เออเดี๋ยว
HV HV
โอ้ โอ้ยเป็นยวงเลยเป็นยวงเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนี่แป๊บนึงแป๊บนึงเป็นยวงเลยลูก
<laughs>
กระโปรงไปกลับบ้าน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได
เออ้
มันโน้ตอะ
ฉันเอาอันนี้ไป
น่ารักดีวะ มันน่ารักดีนะ
เอาอันนี้
ไม่พี่นุชเอาไปแล้วนี่ อัญญาสะพายกระเป๋า
เหมือนเป็ดดี
นี่สะพายได้ไหมล่ะ งง
คุยเรื่องการลงทุนตัดภาพมาหาหมวยอัน
เฮ้ยเอ้าไม่ได้นี่นะ
ดูหมวยเพลินไปซะงั้น
มันเยสเออเยส
อ่ะเรามาคุยเรื่องการลงทุนต่อ
การลงทุน
ดูลูกไปแล้วก็คุยกับมามีไป
การลงทุนมีความเสี่ยง นี่
ใช่ใช่การลงทุนมีความเสี่ยง
พี่นุช
Yeah.
เออ อ๋อก็ดีนะไม่ต้องหายดมในกระเป๋า เออดี
อยาก กินนี้ใช่ไหม
เออ กินนี้ได้ไหมอีกแล้วไปให้ป้านุชแกะได้ไป
ใครสนใจก็ไปซื้อได้นะบีดังอ่ะนี่อันนี้เป็นที่ใส่ยาดมเธอดู
เออ ดีนะ ที่ใส่ยาดมโอ้พอดีเลยเนาะ
แต่อันเนี้ยดูพ่อสิลอกอะ
มา
เอา
นี่ที่คนถามว่าเออยังไงนะโมเป็นคนทำให้นะ
ใช่ แล้วทุกคนก็ถามว่านะโบอยากได้บ้างเลยบอกว่าอ่ะไม่ได้แล้วมันเป็นลิขสิทธิ์ของบ้านนี้ใช่
แต่ถ้าสมมติฉันทำขาย
ต้องไปหาร้านทำ
เช่น คนเนี้ยคนที่เขาเป็นเจ้าของยาดมเนี่ยเขาจะมาทำอะไรใช่ไหม
เราไม่จริงๆอ๋อเออเนาะถ้าเหมือนว่าเราแต่ถ้าเราทำขายเราต้องมานั่งติดเองไง
ไม่มันติดเองมันไม่เป็นไรหรอกถ้าเราจะขายแต่ว่า
ขายเป็นแบบตัวยาดมแล้วก็ให้สติกเกอร์แล้วก็ติดกันเองเงี้ยนะ
ไม่ใช่หมายความว่า
เจ้าของต้นอ๋อเออ
เจ้าของยาดมอ่ะเขาจะหาว่าฉันอ่ะไป เอาของเขามา
เอาของเขามา
ก๊อปปี้เลียนแบบอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไงเข้าใจป่ะ
อ๋อ เรามีร้านคิดสูตรยาดมเองไหม กระปุกเราก็เปลี่ยนสีเราไม่ใช้สีนี้เราก็ใช้สีขาวสีแดงสีอะไรของเราอะ
หรือไม่ก็คือ
สั่งผลิตยาดมไงอ๋อเท่าไหร่นะวิแสน
อันนี้ยี่ห้ออะไรนะ แสนกระปุกไม่ไหว
อ๋อหงไทยเหรอ
เออหรือว่าผงไทยจะมาเอ็กกับฉันไปเลยจบกันไป
ใช่ไหม พาสเทลไหมพาสเทลแต่อันนี้ของโบมันเป็นพาสเทลที่เป็นสีม่วงเนี่ย
พาสเท
พาสเทลเนี่ย
ล
ที่แบมแบมเป็นพรีเซนเตอร์ล่าสุด
อ๋อนี่มันเป็นพรีเซนเตอร์หงไทยเหรอ
ไม่พาสเทลยาดมพาสเทล
อ๋อยี่ห้อพาสเทล
อันนี้มันแยกอย่างนี้นะ
อ่ะ กลับมาของฉันเออดีแล้วแหละจะได้กินทีละน้อย มันอร่อยเท่าเดี๋ยวขอชิมนี้มันอร่อยเท่าที่นั่นไหม ที่โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์นะทองม้วนอร่อยมาก
ใส่อะไรอะ iPad
ลองติดต่อ
เก็บได้น่ะ
อะไรนะ
สีมันสดสด
วังว่านค่ะ
โอ้ยมันวางสวยงามมาก เนี่ยสีใบอะสี
ที่ไหนนะเมื่อวาน
ข้างหน้า
แต่มันแค่
ที่กินเนี่ยนะ
ไม่มันก็เปียกเปียกแล้วมันก็แห้งง่ายดีอ่ะเออ
ไปไหนละเอาวีกินไปแล้วสิ กะละแมอ่ะ
อืม
กะละแม
ทำขายเฉพาะสติกเกอร์ก็ได้ค่ะหม่ามี
ไม่ยาดมเธออยากได้เป็นน้ำหรือเป็นผง
ไม่อาจจะอยากได้เป็นกระปุกแบบให้ติดได้อะไรอย่างเงี้ย
ใจอ่อนนะเอาอยากได้เป็นบามเอาไว้ทายุงกัดได้ด้วยอย่างเงี้ย
บาม
แต่ว่าบีมอ่ะอยากได้เป็นผง
ได้สิ เอ้า
ฮะ
เพื่อนฉันอะทำ
ทำอะไร
ยาหม่อง ก่อนหน้านี้ส่ง King Power
อ๋อ
ยี่ห้ออะไร
มันเอาแต่เขาไม่ติดแบรนด์ติดมันติดแบรนด์เขา ทำไม
ไม่เป็นเรื่องปกติเป็นอย่างเงี้ยอยู่แล้วเป็นอย่างนั้นเพราะว่าของ
ไม่ได้มันแตกต่าง
ไม่เอาด้วย
ป้า ก็ไม่
มันขายมันทำมาไม่รู้กี่สิบปีแล้ว
เอาด้วย
ไอพี่กงไง ไอ้กงไง
หมดแล้วหมดแล้ววางหมดแล้ว
แล้วไม่รู้มันขาย ไอ้นี่ด้วย
นี่ไงลูกอันนึงให้
ไม่มีอีกเลยไม่เอาไม่เอาไม่
อมเกลียวอมเกลียวแต่น้าบอกเฮ้ยเพื่อนกลม
มีอีกเลยมีอีก ไม่เอา
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้อัญญาใจดีจังเลยลูก
อีกแล้วว่ะ
บอกเฮ้ยเพื่อนกลม
มีอีกก็ได้ทั้งสองคนแหละลูก
พ่อถือ พ่อถือ
โอ้ย
โอ๊ย โอ๊ยหนูไม่ได้ถ่ายให้ดูนางไอแบบตลก
หายใจแบบกระโดด
ไม่เอา
เป็นการไอแบบสะใจ
ไอแบบกระโดด
ใครอะผู้ประกาศรางวัล
เออเนอะเอาไว้ติดเอาไว้ไปติด รถเข็นได้
อ๋อหลิงออมเหรอ
อะไรอ่ะ ล่าสุดมันมีงานอะไรสักอย่างมั้งหลิงออม
ออมออมออมกรณภัทรใช่ป่ะ
แฟนมีต อืมใช่
อ๋อหลิงออม
อร่อยดี
ขอบคุณทุกกล่องจุ่มนะคะ เดี๋ยวถ้าหาเจอจะมาเปิดใหม่ <laughs> มันเยอะมากจริงๆ จริงแล้วมันเยอะแล้วหาไม่เจอ
ถ้าเป็นยาดมอยากให้เป็นหงไทยแบบสีขาวค่ะพิมเสนน้ำ
มันจะมีแบบผงไทยแบบเป็นกลิ่นแบบเขาเรียกว่านะกลิ่นเสนก็มี แต่เป็นสีขาว
หงไทยแต่เป็นกลิ่นหงทองได้ไหมคะ
หงทองเหล้า
หงทองไม่เคยรักใคร
ของป้านุชไง ปีใหม่ให้ไง ไปเที่ยวมา
อะไร
ไอ้เอามาป๊อปปี้เขาเรียกป๊อปปี้เลยต้นไม้
มามีเอ็กกับแก้มบุ๋มพี่พีชสิคะเขาเพิ่งออกยาดมมาใหม่เหรอ
หากาวมา หากาวไปติดไว้ตรงตู้อะตู้กระจกตู้อะกาวมันมีกาวอยู่กาวเช็ด
ซื้อทุกอย่างที่ขาย ค่ะหมี ตอนนี้เสื้อ ที่ทำให้พ่อพี่บิ๊กยังเหลือเลยนะพยี่เหมามา
คอใหม่อะ เอามาร้านหนึ่งเดี๋ยวส่งให้
เออเนี่ยเดี๋ยวจัดเซ็ตแล้วก็ลดราคาเลย เนาะสามสีน่าจะเหลือประมาณ100กับเซ็ตอะ มาอุดหนุน
หรอแค่นั้นเองเหรอ
เออ ที่แบบว่ามันจะครบสีอะนะ
จริงๆอะอยากขายให้มันจบไปเพราะว่า หนึ่งคือ ต้นทุนเนี่ยมันมาจากผู้เขาเรียกอะไรใจบุญเนาะ
สปอนเซอร์ทั้งหลาย
สปอนเซอร์ที่เขาแบบว่าก็อยากจะช่วยสมทบทุน ให้เราได้แบบมีต้นทุนในการไปผลิตเสื้อ มา
เหมือน
หารายได้ให้คุณพ่อ
เราซื้อให้พ่อไป
แล้วก็พอมันเหลือมันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรอะ่ะ ก็มีส่วนหนึ่งที่เอาไป ให้กับพี่ทหาร
ใช่เสื้อที่เรา
ใช่ เอาไปให้พี่ทหาร แล้วก็ คิดว่าที่เหลือเนี่ยก็จะพยายามขายเรื่อยๆแหละ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ เพราะว่าก็อยากจะให้เงินไปถึงมือคุณพ่อให้ได้เยอะที่สุด คุณโน้ตสวัสดีค่ะ
เป็นโน้ตสายศิลปะ
หงทองจะเมานะคะ คุณณัฐมนบอก ถ้าเป็นยาอ๋อนี่อ่านไปแล้ว อีใหม่จะมาแฟชั่นด้วยไหมครับ คุณพงศกร ไม่ได้ไปจ้ะ
จะจีบน้อง
คนนี้หรือเปล่าที่บอกว่าชอบอีใหม่มาก
จะจีบน้องสาวพี่ออยเหรอคะ
เมื่อคืนแบบว่าคุณออยเป็นพรีเซนเตอร์ของโตโยต้าขับส่งเด็กๆไปโรงเรียนเป็นเรื่องเป็นราวมาก
สาธุ
สงสัยจะโรงเรียนทำไมถึงไปเกี่ยวพันอะไรกับการเป็นพรีเซนเตอร์แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ
พี่โป๊ สาธุ พรีเซนเตอร์อะไรอะพรีเซนเตอร์โตโยต้าขับรถไปส่งลูกเป็นไงล่ะ
อยากได้แบบที่มันมีบอกไว้ทาด้วยเนาะมันอเนกประสงค์
สาธุเลยนะพรีเซนเตอร์รถนะ
เป็นค่าเทอมน้องอ้วนด้วยมี ให้มามีมาไลฟ์ขายอีกรอบ
เล่นอะไรกันเรา
ได้